หรือถ้าบอกว่าอยากทั้งสวยอยากทั้งน่ารักให้มันดูคละเคล้ากันไปคุณก็ใช้ทั้ง2ทั้ง6ในเบอร์อาจจะเป็น2662อย่างนี้ก็ได้นะคะครบทั้ง2ทั้ง6เลยนะ แต่ในที่นี้ติดดอกจันไว้นิดนึงนะคะเลขเสน่ห์ก็จะเป็นกรณีของ2ที่มีคู่ประกบดีกับ6ที่มีคู่ประกบดีเช่น22 22นี้เป็นเลขเฉพาะเพศนะใช้ได้เฉพาะผู้หญิงหรือเพศทางเลือกที่ผ่าตัดเฉาะมาเป็นผู้หญิงแล้วหรือว่า ออกแนวตุ้งติ้งแต่งหญิงอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมาะกับชายแท้ๆหรือว่า ผู้ชายอกสามศอกไม่เหมาะนะคะ22ก็เป็นเลขเสน่ห์เป็นเลขเฉพาะเพศสำหรับผู้หญิงเนาะ23นี่ตีตกไปอย่างที่บอกว่าติดดอกจันนิดนึงถามตัวเองก่อนว่าเหมาะสมแล้วก็ยอมรับข้อเสียของ2332ได้ไหมถามว่าเป็นเลขเสน่ห์ไหมก็เป็นเลขเสน่ห์แต่อาจารย์ไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะผิดศีลข้อ5เอาผิดศีล5ข้อได้นะคะ24ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งพูดเก่งนะคะช่างจำนันจาเจาะแจ๊ะเก่งเลขนี้เวลาไปค้าขายลูกค้าค่อนข้างที่จะติดเพราะว่าช่างพูดนะคะพูดแล้วเข้าหูโอ้โอเคงั้นซื้อเลยเจ้านี้พูดเข้าหูอะไรแบบนี้ค่ะ2552ก็ใช้ได้เป็นเลขของผู้ชาย เป็นเลขเฉพาะเพศของผู้ชายเป็นเลขเสน่ห์เฉพาะเพศของผู้ชายนะคะทอมเทอมอะไรแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะไม่แนะนำนะคะ2662บอกไปอยู่แล้ว2772อย่าใช้ค่ะรักระทมขมขื่นรักร้าวแล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะยืดยาดทางความคิดชักช้าทางความคิดนะคะอย่าไปใช้แล้วก็เป็นความรักที่เหม็นขี้หน้ากันนะ เหม็นกลับบ้านมาเหม็นหน้าผัวอย่างเงี้ยค่ะไม่โอเค2772 2882ไม่เชิงมีเสน่ห์แรงนะแต่ว่ามันจะเป็นเสน่ห์แบบ มันไม่ได้มีความเย้ายวนนะ2882มันจะเป็นเสน่ห์แบบอาจจะดูห้าวๆลุยๆหรือว่าดูเป็นทรงเจ๊ใหญ่เพราะว่าเลข8นึกออกไหมคะ2ประกบกับ8ก็จะดูเป็นบุคลิกภาพของคนที่ใช้จะดูมีความมั่นใจตัวเองถ้ามองว่าเป็นหนุ่มมั่นสาวมั่นได้ไหมอ่ะโอเคให้ได้ละกันนะคะถือว่าหยวนๆไปสำหรับ2882 2992นะคะก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่ ดูมีความเย้ายวนเพราะว่าเลข9ไปอยู่กับเลข2เลข9ก็จะขยายความหมายของเลข2ให้มากยิ่งขึ้นหรือว่าทบเท่าทวีคูณมากขึ้น2992เลข2บางเรื่องราวเป็นเลขของความรักด้วยแล้วก็เลข9เป็นเลขต่างประเทศใครอยากได้ผัวที่เป็นผัวฝรั่งผัวต่างชาติต่างชาติที่แปลว่าคนละประเทศนะคะไม่ใช่ชาตินี้ชาติหน้าผัวต่างชาติก็ลองหาพวก2992มาใช้ดูนะคะส่วน2002นี้เป็นเสน่ห์ที่แย่ๆส่วนมากจะเป็นขวัญใจผัวชาวบ้านหรือว่าเป็นขวัญใจเมียชาวบ้านเขานะคะไม่แนะนำให้ใช้ ต่อไปในเรื่องราวของเสน่ห์แบบเลข6ก็จะเป็น1626นะคะ36 46 56 66 67นี้ไม่แนะนำนะคะเป็นเลขคุ้มดีคุ้มร้ายผีเข้าผีออก68ก็ไม่แนะนำเป็นเสน่ห์เย้ายวนหรือว่ามีโอกาสที่จะไปดึงดูดกับรักซ้อนรักสามเศร้าแบบนี้ก็ได้เช่นกันหรือว่า ลุ่มหลงในคนรักมากอ่ะถ้าไปเจอคนรักที่ดีมันก็ดีไปนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอคนรักที่แย่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะดูถลุงทรัพย์จนหมดตูดได้เหมือนกันนะคะ68เอาเรียกง่ายๆเป็นเลขที่เวลาหลงอะไรแล้วค่อนข้างที่จะโงหัวไม่ขึ้น <laughs> หนักจังเลยค่ะอาจารย์เนี่ยค่ะโงหัวไม่ขึ้นนะคะสำหรับ6886แต่ว่ามันถือว่ามีนัยยะที่แย่มากกว่าเพราะฉะนั้น6886ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะถือเป็นเลขเสน่ห์ที่ อาจารย์ไม่ค่อยเชียร์อยากจะให้ใช้ถือว่าเป็นเลขเสียสำหรับ6886 6996 6ก็ถือว่าเป็นในเรื่องราวของความรักของเสน่ห์9ก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยเช่นกัน6996ก็มีโอกาสมากๆที่จะได้ผัวหรือว่าได้แฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยเช่นกันนะคะ6006เป็นเลขเสียแต่ว่า6006เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่รุนแรงมากๆนะคะ เลข0บางมุมเขาจะเป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าดาวมฤตยูเนาะค่อนข้างที่จะแรงพอไปอยู่กับ6เลขที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์แบบแรงมากรุนแรงที่สุดในบรรดาคู่เลขเบอร์มือถือแต่ว่ามันเป็นเลขเสียไงมันก็จะแบบว่าเป็นขวัญใจผัวชาวบ้านเป็นขวัญใจเมียชาวบ้านไปคบใครเอาสุดท้ายเขามีเมียอยู่แล้วไปคบใครเอาสุดท้ายเขามีผัวอยู่แล้วจะเป็นอย่างนี้ นะคะในเรื่องราวของเสน่ห์แบบ0660ไม่แนะนำให้ใช้แต่